อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดเวรยามและชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหวั่นกระทบท่องเที่ยวหน้าหนาวและสัตว์ป่าด้วย นายรณภพ ณรงค์ หัวหน้าวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยาม และชุดสายตรวจจักรยาน และสายตรวจเดินเท้า ออกลาดตระเวนตรวจตรารอบเขตป่า เพื่อเพิ่มมาตรการเข้มในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่า ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาว ที่มีสภาพอากาศแห้งแล้ง และลมกระโชกแรง ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ได้ง่าย พร้อมกันนี้ยังได้มีการร่วมกับจังหวัดทหารบก องค์การบริหารส่วนตำบล และชุมชนใกล้เคียง สร้างแนวกันไฟตามจุดเสี่ยงต่างๆ รอบเขตป่า การจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยาม และออกตรวจตราในครั้งนี้ ถือเป็นมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะหากเกิดไฟไหม้ขึ้น จะยากต่อการควบคุม และทำให้ไฟลุกลามไหม้ป่าอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนี้ยังได้แจ้งเตือนประชาชน หรือเกษตรกรที่นิยมจุดไฟเผาวัชพืช หรือหาของป่า หากจุดไฟลุกลามไหม้พื้นที่ในป่าอุทยาน จะสร้างความเสียหายต่อพื้นที่ป่า หรือทรัพย์สินของทางราชการ ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งจะมีโทษทั้งจำและปรับ ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ พระคุณเจ้าจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพร การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้น เพราะถ้าหากไม่ป้องกันไว้ แล้วเกิดปัญหานั้นขึ้นในภายหลัง การแก้ปัญหานั้นก็จะยิ่งยุ่งยาก เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ และทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ คุณกมลชนกสุขเมือง มีจิตศรัทธาบริจาคผ้าห่มจำนวนสามผืน นำไปถวายพระภิกษุสามเณร และช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวทั่วประเทศ
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่